ยั่วๆกันแบบนี้เลยครับ ไข่เจียวปูที่เห็นอยู่นี้ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ปูแน่นๆ ไข่หนาๆแบบนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแต๊ๆเด้อ ว่าแล้วก็ไปลองชิมกันดีกว่าครับ
อันนี้ที่รอคอยครับ อืม ดูดิ ร้อยห้าสิบ ไข่เจียวปู
อืม ปู
อืม
เยอะนะ
เยอะเนาะเดี๋ยวชิมก่อน
ใช่
อืม
เคยกินมาก่อนไหม
หอมไม่เคยครั้งแรกเลย
อืม
อืม อืม
อืมเจอปูด้วยเอาปูด้วย
เป็นอย่างนี้นะ ไข่เจียวก่อน นี่ ซ้ำๆแบบนี้นะครับ ยังไม่ต้องใส่
อืม
ยังไม่ต้องใส่ซอสนะ
อืม
อืม
รสชาติ
อร่อย
อืม
แต่ว่าพอกินปุ๊บอะ มันกินไข่เจียวมันกลบกลิ่นปูหมดเลยนะ
อืมอืม
อืม ไข่มันหนาแต่ก็ไม่แพงนะร้อยห้าสิบบาทได้ปูเยอะมากดิ
อืมอืมไข่มันหนาอืมร้อยห้าสิบบาททำใหญ่มาก
อืม
เทียบเลยดิเนี่ยฝ่ามือ
ล้นเออ ใหญ่มาก อร่อย นี่ อันเนี้ยจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
อืม กินเปล่าๆเลยเหรอ
อืม แซ่บมากครับ กล้องดูดิ กล้องดูน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
เออ
ยอด
น่ากินมาก น่าแซ่บสุด
อืม นี่คือแบบว่า
ที่เราคอยมา อ๋อ นี่ไงกั้งอยู่ตรงนี้
เพรา
เธอกั้งมันอยู่ข้างใน
เพราทะเลรวมใช่ไหมอ๋อนี่กั้งเหรอ
ใช่แล้ว อืมมีกั้งด้วย อยู่ข้างใน
อืม จานเบิ่มๆเลยอ่ะ
มากินเลย นี่ หอยหอย อืมรสชาติเผ็ดมาก อืมเผ็ดเลย
เนาะ
รสชาติเข้มข้นดีมาก อร่อย
ดูกั้งนะตัวเนาะ ครบไหมเนาะ
อ่ะอือหือ
กั้งปลาหมึกกุ้ง หอยจอบเหรอหอยเอ็นก็เต็มหมดเลยอ่ะ
ใช่ ใช่อันนี้มีไข่ปลาเรียวเซียว มีไข่ปูด้วยนะที่เขาใส่มา
อืม อืม จานนี้เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบบาท
คุ้มค่ามาก นี่เธอเติมที่จะพูดไปนะ
อืม ลอง
กินคู่กันนะ
กับปลาหมึก
อืม แล้ว
อืม
อื
อืม
ม
เผ็ดเลยอ่ะ
แซ่บจริงจังบอกเลยอะ เนาะ
อืม
ดูวิวทุกคน เนี่ย ร้านอยู่ริมทะเลอย่างเงี้ยนะครับ ร้านที่เรามาเนี่ยคือร้านบารมีหอยหอยหอย อยู่จังหวัดระยองนะจ๊ะ อยู่ในตัวเมืองเลยครับ หาดแสงจันทร์ บรรยากาศดีมาก
ร้านที่เรามาวันนี้คือร้านบารมีหอยนะครับทุกคนครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ ร้านจะอยู่ริมทะเลริมหาดแสงจันทร์แบบนี้เลยนะจ๊ะ บรรยากาศดี รสชาติอร่อยที่สำคัญราคาไม่แพงครับ ใครจะมาก็เปิด จี พี เอส พิมพ์บารมีหอยระยองได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
ชอบกล้องใช่ไหม